ขั้นตอนแรกเอาไก่ที่เราซื้อมานะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง น้ำค่ะ ต่อจากนั้นเราก็นำไก่ไปต้มในน้ำเดือดทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีให้ไก่เปื่อยนะคะ วันนี้จะใช้เครื่องแกงที่เป็นเครื่องแกงสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะซื้อเป็นเครื่องต้มยำค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ให้เราสังเกตนะคะว่า เอ่อ เริ่มเปื่อยหรือยังตามความเหมาะสมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักแยกไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ไปทำน้ำต้มปลากันค่ะ จากนั้นก็เอาน้ำสะอาดนะคะ ตั้งไฟประมาณครึ่งหม้อ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ วันนี้ซื้อปลาสองตัวเป็นปลาทูนะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ รอให้เดือดค่ะ หลังจากที่ปลาสุกแล้วเราก็ตักปลาออกมาค่ะ เพื่อที่จะมาแกะเนื้อเพื่อที่จะ นำไปทำน้ำแกงค่ะ ตักออกมาทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้มตีนไก่ในน้ำที่เราต้มปลาเมื่อกี้ต่อจนเปื่อยอีกครั้งค่ะ เราก็นำเนื้อปลานะคะ เมื่อกี้สองตัวมาแกะเนื้อปลาออกค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องแกงแล้วก็ตำให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตัก เครื่องแกง กับปลาที่เราตำแล้วนะคะ ไปใส่ในหม้อค่ะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดคือเราเติมน้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ตามปริมาณที่ชอบเลยนะคะ หลังจากเติมน้ำปลาร้าแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสชิมตามที่ต้องการได้เลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็พริก ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันความอร่อยค่ะ อืม กลิ่นหอมน่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับขนมจีนตีนไก่ใส่เลือดใส่ปลาร้าสูตรแซ่บค่ะ พร้อมด้วย ไก่ทอดนะคะ ขนมจีนแล้วก็ผักตุ้มๆค่ะ